สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถเก่าครับนะมาชี้เป้ากันเช่นเคยครับ ก็ ห่างหายไปสองวันครับพอดีช่องโดนแฮ็กครับ เกือบจะไม่ได้มาเจอกันแล้วนะครับ <laughs> เออ อ่าช่วงนี้รู้สึกว่าหลายช่องนะครับทาง YouTube เนี่ยโดน แฮ็กนี่ ยึดช่องไปเยอะเลยทีเดียวครับนะ ก็ใครที่มีช่องนี้ก็ฝาก ให้ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะเกี่ยวกับระบบ อ่า security ต่างๆนะ วางระบบไว้เผื่อด้วยครับเอาไว้แก้นะอันนี้ลองเข้าไปเช็คเลยครับเพราะว่าก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโดนได้ยังไงนะครับนะแต่ว่าผมนี่โดนเสร็จแล้วคือไม่สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลอะไรต่างๆได้เลยครับนะแม้จะเข้าไปเช็คเมลแล้วก็มันก็ไม่เตือนเราด้วยนะว่าเราโดนยึดไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับนะรู้จริงคือเข้าไปเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับนะ ก็ยังดีที่ว่าผมได้วางระบบพื้นฐานไว้บ้างนะเกี่ยวกับการกู้นะมันก็เลย ยังค่อยยังชั่วครับนะกู้คืนกลับมาได้นะครับนะ ก็ ทำให้หายไปเลยสองวันนะครับ <laughs> มาวันนี้ก็มาดูรายละเอียดรถวันนี้กันดีกว่าครับนะวันนี้เป็น โตโยต้า หัวจรวดครับนะ เป็นตัวหนึ่งหนึ่งสองนะครับนะเอกสารพร้อมโอนครับภาษีปีหกห้าครับคันนี้ใครอยากจะได้เอาไปทำเป็น แคมเปอร์แวนนะได้เลยนะเพราะว่าเจ้าของนี่เหมือนอตั้งใจจะเอาไปทำนะครับพอดีล้มโปรเจกต์นะครับนะก็เลยเอามาหาคนดูแลต่อนะครับคันนี้เครื่องยนต์นี้เป็นตัว สาม แอล ดีเซลครับ สองพันแปดร้อย ซีซี ครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับ สีแห้งๆบางๆครับรถไม่เคยชนหนักครับคันนี้เครื่องดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ขับทางไกลได้นะครับนะ หม้อลมเบรกนี่แม่ปั๊มเบรกบน ปั๊มคลัตช์บนล่างนี่คือเขาบอก เขาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับนะแบตใหม่ไดชาร์จลูกใหม่ครับใช้กันได้อีกยาวๆไม่ต้องกังวลครับของเหลวนี่ก็เพิ่งถ่ายมาครับ แอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับนะ เบาะโดยสารนี่มีครบครับ ล้อแม็กนี่เป็นขอบสิบห้าครับนะยางปี อ่าปีเก่าครับนะ ก็คันนี้ ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท ดูรถได้แถวเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดครับใครสนใจอยากจะได้เอาไปดูแลต่อก็ลองติดต่อไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับ มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยเช่นเคยครับสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับนะ ใครที่เป็นสายปั้นอยากจะเอาไปทำเป็นรถขายของส่งของนี่ก็คือได้หมดครับนะรถตู้มันค่อนข้างจะอเนกประสงค์ถ้าอยากได้เนี้ยบก็ไปเก็บเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะครับนะกับราคานี้ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะแต่ก็ต้องเอาไปทำเพิ่มนะครับนะถ้าคุณอยากจะได้แบบเนี้ยบๆอะไรประมาณนี้บางครั้ง ถ้าอยากได้รถที่พร้อมใช้หน่อยราคามันก็จะสูงเป็นปกตินะครับนะอันนี้ก็ถูกแพงนี่ก็ว่ากันไปแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคนแล้วกันครับเราเจอก็นำมาชี้เป้านำมาให้เลือกหากันแล้วกันครับใครสะดวกยังไงก็ว่ากันไปครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ